สบายดีและสวัสดียามแลงเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเนาะ ฝนหากะสิเซาตกเนาะพี่น้อง หลังจากฝนเซาตกก็มีแดดออกเลยทางหลังเฮานี้ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาครึ่งแล้วเนาะ มื้อเว้นนี่ แดดอยู่ดีๆสาวสุกนอนลิ้นอยู่เทิงเถียงนาน้อยเฮา มาแล้วเพิ่นว่าฝนตกมาพี่น้อง ที่แรกคิดว่าสิตกค่อยๆไปแล้วทั้งลมทั้งฝนป๊าดโตสาวสุกหาจนบหนีลงไปอยู่เฮือนลุ่มพี่น้องเลย เพราะว่าลมแฮงโพด ทีแรกคิดว่าฝนสิค่อยๆเนาะเพราะว่าเข้าไปเบิ่งผัดคือมีฝน ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่นแจ้งลงในสภาพอากาศ บัดมาตัวจริงแล้วซื้อกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะน้ำจนได้ครึ่งกับพุยหนึ่งพี่น้อง ตอนแรงมาเนาะ หลังจากฝนเซาตกแล้วก็ฮ้อนทันทีเบิ่งสาวสุกจนเหือไหลพี่น้อง ขนาดหากะสิแบบ ออกมาจูงงัวเลาะกินหญ้าอยู่คันนาแป๊บเดียวเลยนี่พี่น้อง ตอนเว้นแล้วเฮาล่ามให้เพิ่นกินอยู่แถว เดินป่าหญ้าพู้นเนาะ แลงๆเฮาสิจูงเพิ่นมาเล็มกินอยู่ตามทางคันนาให้เพิ่นแปนเนาะคันเฮาสิเอางัวมากินหญ้าอยู่ คันนาใกล้ๆไร่นาข้าวนี่เฮาต้องเฝ้าเพิ่นพี่น้องบ่ซั้นแล้วเพิ่นสิหลุดเนาะ ถึงว่าเฮาสิตอกไม้ไว้ก็อย่าเพราะว่า ไม้เพิ่นก็สิหลุดได้เป็นดินทรายเวลาเฮาปักไม้ลงไปมันก็สิบ่แน่นดอกพี่น้อง เบิ่งตอนนี้กำลังเสาใส่เสาใส่ งัวเฮากะส้นเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนั้นน่ะ คือยังบ่ได้ส้นเข้าเนาะ ดื้อแท้ดื้อว่าสาวสุกดึงงัวอันนี้จนมือนี่แดงถลอกเบิด เพราะว่าเพิ่นจะแล่นหนีเฮา แบบประมาณว่าเห็นหญ้าอยู่หม้องใดหลายเพิ่นก็สิแล่นไปใส่หญ้าอยู่หม้องนั้นหั้นนะพี่น้อง เฮาก็ดึงบ่อยู่เนาะ เพิ่นก็แล่นไป เด้ๆๆๆๆๆๆๆเว้าเพิ่นพอเท่าใดพี่น้อง ลงไปกัดต้นข้าวแล้วหน่อยหนึ่ง <laughs> ต้นกัดต้นข้าวไปกอหนึ่ง ดีที่เพิ่นกัดทั้งเทิงพอดีตัดใบเลย หลังจากเฮาซนเข้าแล้วเฮาก็สิดึงง่ายขึ้นกว่าเก่าหน่อยหนึ่ง เวลาเฮาดึงเพิ่นก็สิมาโลดดีเด้พี่น้อง ถ้าว่าเฮาบ่ซนเข้านี่ดึงบ่ได้จักเม็ดเลย แล่นไปทางอื่น ให้เด้พี่น้อง ฟ้ามืดอยู่ทางหลังสาวสุกพู้น ส่วนทางภาคพีและแดด ภาคนั้นละฟ้ามืดมืด ฝนน่าสิไปตกทางพู้นแล้ว เดี๋ยวพุ่มนี่จนใหญ่ <laughs> เพื่อเขาเจ้าสิมาแทงข้าวให้ เพื่อจะได้มาจูงเลาะเลี้ยงหญ้าจนยาวเลย ก็พอดีได้พ่อเกพี่น้อง พ่อเกมากระทายกบ้านเฮานี่แหละ เพิ่นแทงข้าวเป็นเนาะ ให้เพิ่นมาแทงให้ น้องน้อยก็จับซอยเพิ่น แทงแล้วแล้วก็ฮู้เด้อ ที่แรกคิดว่าแทงแล้วยังสิฮู้อยู่บ่งัวเฮาสิดึงง่ายอยู่บ่ซั่น มาแล้วดึงง่ายๆ เป้าเป้ามาพี่ เป้ายันงัวพี่น้อง เป้า หั่นน่ะ หมาดุกดิกนี่ จักเป็นอิหยังนี่นี่ ไล่กันแล้ว พี่น้องไร่นี้ข้าวเฮากะเขียวขึ้นหลายแล้ว หว่างแซมน่ะยังสิขึ้นนำหลัง ยังบ่ทันขึ้นทันข้าวยอดเนาะ ข้าวยอดแถวนี้นะเพียงพี่แหละ กลางขาแล้วบอนที่เพิ่นงาม ให้งัวเพิ่นกินใบหญ้าพันธุ์แล้วเราจึงมาตัดดอกหญ้าลงนำหลังเนาะ งัวอันนี้หากินบ่ค่อยอิ่ม <laughs> น้องน้อยเพิ่นว่ามันกินหลายพี่น้อง เราเอาไปผูกไว้นี่ กินตลอด บ่มีอิ่ม ตอนเอามาหาน้อยๆกว่านี้ บัดนี้หาใหญ่ขึ้นไวๆ เพราะว่ามีหญ้าให้กินหลาย บ่มีตัวอื่นมาญาดเด้พี่น้อง ตัวเดียวนี้เลย อืม ก็สุดทางกิน หากะปีครึ่งเด้พี่น้องงัวเฮาน่ะ อีกประมาณ ห้าหกเจ็ดเดือนฮอดบ่สองปี ประมาณนี้ห้าหกเดือนนี่แหละ ครบสองปี เพราะว่ามันหาก็ได้ลูกตอนที่เอาไปอยู่นำเขาเจ้าหั้นเนาะน้องเนาะ ไปอยู่ประมาณเดือนสิเข้าสองเดือนนี่แหละ ก็ได้ลูกตัวนี้ สิจุบสองปีประมาณปีหน้านี้เลย อ๋อกินใส่คำบักใหญ่ <laughs> พี่น้องงัวเฮา แล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้สาวสุกคือแบบมีน้ำมีนวลเนาะช่วงนี้เพิ่นว่า สงสัยแบบเพิ่นเบิ่งหน้าสาวสุกคือแบบตุ้ยๆเนาะ ที่จริงแล้วสาวสุกบ่ได้ตุ้ยขึ้นเด้อพี่น้อง สาวสุกนะผอมลงซ้ำเนาะตนโตนะ เอ่อที่ว่าสาวสุกมีแก้มตุ้ยๆวางสองข้างนี่ก็คือ แขวซาวป่งพี่น้องเอ้ยป่งมา โอ้หลายเดือนแล้ว แล้วเพิ่นยังบ่ทันได้ป่งวิดซีนหรือว่าป่งพ้นนะซีนแขวนะพี่น้อง แล้วบัดนี้สาวสุกหาเจ็บมาเป็นเดือนแล้วเจ็บแขวเนี่ยแล้วมันหากะสิไข้ๆเมื่อวานเมื่อวานคืนนี้แหละ มันสิหากะสิเศร้าเจ็บนี่สาวสุกก็เลยว่าสิไปหาหมอเบิ่งให้หมอเอ็กซเรย์เบิ่งว่าเก็บไว้ได้บ่หรือว่าต้องลกเนาะเพราะว่ามันฮะ
ฟันคุด
ฟันคุดบ่เพิ่นเอิ้นฟันคุด
ฟันไทยเอ้ยฟันคุด
อ๋อฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นฟันคุดที่ว่ามันหากะเกิดนำหลังนะพี่น้องอ่าประมาณอายุยี่สิบกว่าปีขึ้นแล้วมันจะเกิดเนาะแล้วบัดนี้หามันแหละเด้ออกมาพักพี่พี่น้อง มันเด้ออกมาจุกระพุ้งแก้มนี่น้องน้อยเกิดแล้วบ่แขวซาวเกิดแล้วเพิ่นว่าแนวใด
ไม่ว่าเลย
บ่แล้ววันนี้น่ะมันเด้ออกมาทั้งเทิงทั้งลุ่มนี่ออกพร้อมกันเลยสี่เล่มพี่น้อง
คันคนจัดฟันแล้วบ่ต้องลก
บ่
อองสิแทนเดี๋ยวเด้
เออมันสิเข้าแทนกันเนาะสาวสุกผัดบ่ได้จัดฟันนะพี่น้อง แล้วบัดนี้เวลากินอีหยังหั้นนะ แล้วแขวแขวอันแขวฟันคุดเฮานี่นะมันสิกระตบใส่กับกระพุ้งแก้มนี่ แล้วกระพุ้งแก้มเฮานี่เป็นบาดแผลและเลือดออก ตอนนี้ค่ะมันป่งออกมายาวหลายแล้วแขวซาวนะมันก็เลยแบบตุ้ยๆแถวนี้เนาะแบบว่าเวลากินอิหยังค่ะคือย่ำกระพุ้งแก้มแถวนี้เลยพี่น้องแถวนี้เลยแบบว่าเพิ่นโพงเพิ่นพองขึ้นมาหั้นนะสาวสุกก็เลยว่าเจ็บกินอิหยังก็บ่ได้หลายกินอิหยังก็บ่สะดวกแบบว่าบ่อนที่มันเป็นบาดแผลนี่มันแสบช่วงนี้ก็เลยว่าผอมลงส่วนหน้าแถวนี้ก็คือก็แบบคือเต็มขึ้นเนาะ <laughs> เออหน้าไข่แม่หวายังถามเลยเป็นอีหยัง <laughs> แม่นอีหยังเฮ็ดเพิ่นว่ามีอันหน้าไข่ว่างี้อืมแบบว่า มัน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 บ่เสมอกันเวลามันออกมาเนาะมันสิแบบออกมาอีกต่างหากแข้วตัวนี้นะมันก็เลยเฮ็ดให้เฮานะแบบเจ็บเนาะพี่น้องบางคนนี่เจ็บทรมานต้องได้ไปลกบางคนลกสี่เล่มบาดเดียวเลยถือว่าใจเด็ดเนาะสาวสุกนี่ย้านเด้อพี่น้องสาวสุกเคยถอนไปแล้วเล่มหนึ่งตอนนั้นเป็นอันเพิ่นเอิ้นฟันหยัง
แถวแมง
แขวแมงฟังไทยเพิ่นเอิ้นแขวแมงเขาจะบ่ฟันผุเออสาวสุกเคยฟันผุผุแต่ยังน้อยเคยไปถอนแล้วเมื่อหลายปีก่อนเนาะและเลือดออกบากหลายๆพี่น้องเพื่อบาดแผลแขวนี่สิดีเพื่อเฮาสิได้กินแนวเผ็ดๆอิหยังหั้นนะโอ้ยสาวสุกย้านจนเป็นวินแบบเลือดมันออกหลายโพดแล้วบัดนี้ก็เลยแบบย้านบ่กล้าไปหาหมอย้านได้ลกแต่ก็จำเป็นต้องได้ไปเพราะว่ามันมันเจ็บเด้มันสิเจ็บไปเรื่อยๆคันเฮาบ่ไปเนาะพี่น้อง เอฟ ซี มีความรู้เรื่องฟันคุดที่หากะเกิดแนะนำสาวสุกเพิ่มเติมเด้อเนาะว่ามันจำเป็นต้องได้ลกบ่หรือว่าบ่ลกก็ได้บ่
แต่คนโบราณนะเขาบ่ให้ลก
เนาะ
มันแพ้ตา
เออ
คนสมัยนี้เขา
แบบว่า แบบว่าเพิ่นบ่อยากให้ลกคนโบราณคือถามแม่ว่าแม่ว่าก็ว่าอย่าลกเดี๋ยวมันสิเฮ็ดให้แบบเสียสายตาประมาณว่าสายตาเฮานี่มันสิสั้นลงเพราะว่าเส้นประสาทเฮามันขาดเนาะสิเว้าแล้วก็ฟันที่ว่ามันเกิดมาตัวนี้นี่คือเป็นมันเป็นฟันที่ดีเดะแม้ว่าฟันที่แข็งแรงหั้นนะพี่น้องแต่ว่ามันบ่แม่นฟันที่จำเป็นต่ออันระบบปากของเฮาสิเว้าแล้วก็ถอนออกมันจึงบ่เจ็บถ้าว่าบางคนเพิ่นน่ะเจ็บหั้นนะคือบางคนที่บ่เจ็บก็คือบ่ถอนเลยเนาะแต่อันนี้จักสิว่าแนวใดสาวสุกกินหยังก็ย่ำย่ำย่ำโลดขนาดสาวสุกเก็ดในตะเวนซื่อๆนี่ก็ยังแบบย่ำแบบว่าฟันเฮานี่มากระทบเป็นบาดแผลเจ็บแล้วก็มันโพงหั้นนะพี่น้องเฮ็ดให้เจ็บนี่แหละไข้เนี่ยได้ดิเป่าเป่าเป็นหยังเป่าเอ้ยเป่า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 
ที่จริงนะขึ้นได้ได้งัวนี่
เอาบ่ว่าไผขึ้น
คนเลี้ยงเขาขึ้นคู่มือ
เออเอาพี่น้องมาดุกดิก
งัวเลี้ยงงัว
อุ้ยสาวสุกยานอันมันสิดเนาะพี่น้องยานมันสิดเฮา
เขาขึ้นคู่มือเขา
บาดนี้แล้วมันตุ้ยนี่แฮ่งสิขึ้นสบายนี่พี่น้องอันนี้เพิ่นเอิ้นว่างัวอันหยังก็หน้าด่างหางดอกบ่เพิ่นเอิ้นที่ว่าหน้ามันสิมีจุดหางเพิ่นก็สิมีจุดแบบนี้งัวเถิกเด้อพี่น้องอ้วนอุ้ยลุยเลยจะน้อยเพิ่นอ้วนไปอ้วนไปแล้วก็คืองัวแม่ถือผ้าพุ่นเลยนี่เอาเลาะกินไปแต่ละแรงแล้วก็แปลนไปเลยเครื่องตัดหญ้าธรรมชาติเด้อพี่น้องนี่บ่เปลืองน้ำมันแล้วก็งัวเฮาใหญ่พร้อม โหเบิ่งสาวใส่สาวใส่ ไป เตรียมเตรียมเตรียม อืม เสื้อขวัญมาของเข้าตีนเพิ่น ไปไปไปคอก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  คักได้พี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวแหละเฮาเอามาเลาะตามคันนาไร่นาแบบนี้ไร่นาเป็นไป ค่อยๆเลาะป้าหมาเป่าตัวน้อยๆเพียงบัดขุดเก่งแท้พี่น้อง ป้าขุดขี้ดินนะ เสือเพิ่นก็มัดแอวเด้พี่น้องเอ้ยโซ่แอวเซ็กซี่อีกเด้หมาเป่า ไปไปไปคอกไป แบบว่าเพิ่นเอาเอาฮ้อนๆบางช่วง ฝนบ่ตกนะสิแท้เลยเห็ดปวกออกเฮาไปจอบหลายเทื่อตั้งแต่พร้อมเห็ดปวกหมู่นั้นบ่ออกสิแท้มาออกหมู่นี้เนาะ คิดว่าสิบ่ออกแล้วพอดีเฮาก็ได้มาป่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยได้เต็มถ้วยเลยตะเกียวเพิ่นป่นแซ่บๆน่าสิเบิดแล้วบัดนี้ ว่างนั้นเฮาบ่ออกซ้ำเนาะน้องน้อยเนาะว่างนั้นเนาะ บ่มียันเศร้าเลยแหละยันเสื้อเพิ่นออกเบิดบ่จักก็เลยว่าบ่เป็น เสื้อปวกเพิ่นอยู่ทางหลุมเนาะ สาวสุขต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามทาง Facebook สาวสุขเซโนเนาะสาวสุขโพสต์ขายหวยรอบนี้กะ สาวสุขไปฮับมาเองรอบก่อนฮับมาต่อค่ะเจ้าเนาะพี่น้อง แบบหลายเจ้าต่อกันก็เลยแพงรอบนี้รับมาเอง กะ ถือว่าลดจากรอบก่อนหน่อยหนึ่งสาวสุขก็เลยขายใบละหนึ่งร้อยสิบบาทเนาะพี่น้องกำไรก็บ่ค่อยหลายดอกเนาะแต่ว่าสาวสุขอยากขายออกไวๆ เพราะว่า รอบนี้เอ้ยนางหับใบหวยมาให้สาวสุขสองร้อยกว่าใบ บวกทั้งตัวเป็นสุดเนาะพี่น้องสาวสุขยันขายบ่เบิดที่แรกสาวสุขว่าจะเอาประมาณร้อยใบ ที่แรกนะบ่มั่นใจอยากเอาประมาณห้าสิบใบแบบเฮาไปซื้อมาเองเลยแล้วบัดนี้เขาเจ้าจะบ่ให้ราคาส่งเฮาห้าสิบใบเนาะพี่น้องต้องเอาร้อยใบขึ้นจึงให้ราคาส่ง ราคาส่งกับ ถือว่า แพงอยู่พี่น้องเพราะว่าต่อมาอีกเจ้าหนึ่งเนาะแล้วมาบวกเฮาซื้อ อ่าใบที่เฮามาติด หนึ่งใบสองชุด อีหยังหั้นนะพี่น้องมันสิมีหัวแหนบมาแล้วเฮาก็มาเฮ็ดเป็นแผงอีหยัง รอบแรกก็ถือว่าลงทุนไปอยู่เนาะ สำหรับมื้อนี้สาวสุขโพสต์ขายไปกะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็อุดหนุนจะได้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อที่อุดหนุนสาวสุขเนาะคนละใบสองใบสามใบห้าใบเลยก็มีเนาะมื้อนี้ก็ได้ขายไปหลายใบเติบจังได๋ก็ขอให้เบิดไวๆเด้อว่าซั่นสาวสุขค่ะจมทุนแท้ๆเพราะว่าสาวสุขคาดหวังไว้ว่าจะเอามาเพียงร้อยใบแล้วมันตกไปสองร้อยกว่าใบเลยนะพี่น้องอ่าโตเกียวน้องน้อยเพิ่นก็โพสต์ขายนำกันเด้อพี่น้องอ่าพอมีรายได้ค่าบัตรค่าเบอร์เนาะจังใดก็ฝากอุดหนุนสาวสุขแหน่เด้อสาวสุขขายบ่แพงเด้อพ่อแม่พี่น้องตัวเป็นสุดก็เพียงแต่อ่าสองร้อยยี่สิบบาทรอบนี้เนาะเฮาจะขายออกไวๆสาวสุขย้านแบบว่าเงินที่เอามาลงทุนนะพี่น้องอ่าจมไป <laughs> จมไปกับลอตเตอรี่เนาะเพราะว่าประมาณสองเกือบ สองหมื่น เลยสอง สองหมื่นกว่าเนาะสองร้อยกว่าใบเนาะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปติดตามเฟซสาวสุขเซโนแหน่เด้อถ้าว่าสนใจลอตเตอรี่เลขสวยๆตัวเด็ดๆเนาะอ่ากะแชทหาสาวสุขทาง Facebook ได้ถ้าว่าสาวสุขเห็นข้อความสาวสุขจะกดเข้าไปรับเพื่อนเนาะพี่น้องจึงตอบได้เนาะถ้าว่าบ่ได้เป็นเพื่อนกันบางเทื่อแชทมาก็สิบ่เห็นข้อความได้พี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเข้าใจว่าเออสาวสุขบล็อกที่จริงแล้วบ่แม่นเนาะพี่น้องบ่เป็นเพื่อนแล้วคือมันบ่เห็นข้อความเด้งขึ้นเด้อประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องสาวสุขกะละแวงยันงัวเพิ่นมาซนตูด <laughs> เดี๋ยวเฮาสิจูงงัวไปไว้ก่อนเด้อบาดนี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวสาวสุขด้วยกันบ่ข้ามโฆษณาเด้อสบายดีบ๊ายบาย